ครับเดี๋ยวเราพามาชมบ้านหลังเขียวที่เป็นสไตล์วิกตอเรียนนะครับอยู่เป็นพูลวิลล่าแล้วก็อยู่ใน area สี่ไร่สองร้อยแปดสิบสามตารางวานะครับแปลงนี้จะหลังใหญ่ที่สุดครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศภายในอีกรอบหนึ่งครับพอดีวันนี้มีลูกค้ามาดูก็เลยถือโอกาสทำคลิปแบบละเอียดให้ดูกับบ้านหลังนี้นะครับส่วนบ้านหลังอื่นเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับก็มาดูบ้านหลังนี้เลยครับหลังนี้เป็นหลังใหญ่สุดแล้วก็จะมีครัวแยกออกมาข้างนอกนะครับเป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำแยกออกมาต่างหากครับ แล้วก็จะมีพูลวิลล่าสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูพูลวิลล่าตัวบ้านก่อนครับ ตัวบ้านเป็นสองชั้นนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอ แอร์ครับ ทางซ้ายมือก็จะเจอที่นอนขนาดหกฟุตก่อนเลยครับอยู่ซ้ายมือก็จะเป็นที่นอนขนาดหกฟุตนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะทำเป็นมุมนั่งเล่นล่ะครับแต่ละมุมนะครับด้านล่าง แล้วก็จะมีห้องน้ำครับ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างนะครับจะมีตู้อาบน้ำแล้วก็มีสุขภัณฑ์ครับ ทางซ้ายแล้วก็จะมี สุขภัณฑ์ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายนะครับนี่คือห้องน้ำชั้นล่างนะครับ มีบริเวณตู้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการอาบน้ำนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน หันหน้าไปทางพูลวิลล่าแหละครับ ก็จะมีประตูเปิดออกไปนะครับส่วนนี้ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดู ชั้นสองก่อนครับ ชั้นสองก็จะเป็นลักษณะของ ที่นอนนะครับอยู่ข้างบน สไตล์วิกตอเรียนแหละครับหลังนี้ หลังใหญ่สุดครับ ก็ ทำวิดีโอให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ แม่บ้านเคลียร์บ้านให้อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับ ข้างบนก็จะมีที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งสองที่ครับ แล้วก็หกฟุตอีกหนึ่งที่ครับ ด้านข้างเป็นแอร์ส่วนตรงนี้เป็น ที่นั่งเล่นนะครับมองเห็น เตียงข้างล่างครับเป็นกิมมิคเอาไว้เป็นสแลนนั่งเล่นนะครับ หลังนี้มีแอร์สองตัวครับ เดี๋ยวเราพาไปดู พูลวิลล่าด้านหน้ากันครับ วันนี้ออกประตูนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับ ก็หลังนี้จะเป็น